สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาติดตั้งโช้ค YSS รุ่น GTX ใส่กับเจ้า Forza สามร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบสี่ คันสีแดงข้างหลังผมนะครับ เตรียมบอกลาโช้คเดิมติดรถกันได้เลย ซึ่งรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าเขาพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสี่ นี้เขาเปลี่ยนเฉดสีใหม่ครับ เป็นสีแดงที่มันไม่ได้แดงฉูดฉาด ปกติอะบูมเป็นคนที่เก็บโช้คสายคุมโทนสีดำ แต่โปรเจกต์นี้ครับ รถมันมาสีแดงแล้ว เปลี่ยนอะไรแบบใหม่ๆบ้างนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับรถสายคุมโทน สีเทา มามาเยอะละเทาดำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรอบนี้แบบฉีกหน่อยครับ ลองฉีกแนวลองหาอะไรใหม่ๆ พร้อมกับทาง Yss เขาเปิดเฉดสีนี้มา มันจะ เป็นเฉดสีแบบแดงแต่มันไม่ได้แดงแบบฉูดฉาดนะ มันไม่แดงแบบ จี๊ดจ๊าดแบบแต่ก่อนนะครับ เออ แล้วก็เป็นเฉดสีที่เขาการันตีมาว่าไม่ซีด ไม่ซีด เขาบอกว่าเขา test ยู วี เนี่ย คือมากกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมานะครับ เขาเลยการันตีมาเลยว่าไม่ซีด แล้วก็การรับประกันอยู่ที่ สอง ปี หรือระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนจุดปรับนะครับ มีให้ปรับตั้งแต่ compression preload rebound แล้วก็ปรับสูงต่ำได้ประมาณบวกลบ ห้า มิลนะครับ ห้า มิลโดยประมาณนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นที่มีสปริง Heavy แถมมาให้ด้วยอยู่ในกล่องเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น GTX ไม่ต้องไปซื้อสปริง Heavy เพิ่ม อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขามีสีดำล้วนแล้ว ผมอะลังเลระหว่างสีนี้กับสีดำล้วนนะครับ แต่คิดว่า ผม มาแดงแล้วไง รถมันมาแดงแล้วก็เลยแบบ อ่ะ เปิดใจลองเอาแบบนี้มาลองถ่ายชงถ่ายคลิปแล้วก็ติดตั้งให้กับพี่ๆดูกันหน่อยนะครับ ถามว่า feeling เป็นไง feeling ของ GTX อ่ะ ผมได้สัมผัสตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม แล้ว ผมมองว่าไม่น่าจะแตกต่างไปจากเดิมที่ แปลกใหม่เลยก็นี่แหละครับ เฉดสี แล้วก็ดำล้วนก็เร้าใจมากนะครับ แต่ครั้งนี้เปิดใจสีแดงแล้วก็ จัดโทนแดงไปเลยแล้วกัน มา แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการติดตั้ง แบบ คร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ การวัด อย่างแรกเลยที่แบบคนซื้อไปติดตั้งเองนะครับ ค่าโรงงานเขาจะกดมาอยู่ที่ ประมาณ ห้า มิล เขากดมาประมาณ ห้า มิลนะครับ เราจะเช็คยังไงว่าโรงงานกดมาเท่าไหร่ ตัวสปริงครับ เขาจะมีเขียน ผมแนะนำให้ดูเลข สาม หลักละกัน มันจะเป็นระยะของสปริงนะครับ อ่า อย่างอันเนี้ย ห้าสิบ ขีด สิบ ขีด สิบห้า ขีด สองสี่ห้า ผมแนะนำให้ดูคำว่า สองสี่ห้า เป็นหลัก แล้วไอ้ สองสี่ห้า นี้คืออะไร นี่เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ สองสี่ห้า ก็คือสปริงเปล่าๆแบบนี้ ระยะบนสุดของสปริงจนถึงระยะล่างสุดของสปริงคือ สองสี่ห้า นะครับ ดึงตลับเมตรเลยครับ ถ้าอยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่ นี่วัดอย่างนี้ครับ บนสุดไปหาล่างสุดปึ๊บ มันจะได้ สองสี่ห้า พอดี อ่า นี่ครับ เป็นการเช็คระยะ preload นะครับ และคราวนี้คำว่าโรงงานกดมา ห้า มิล ก็คือกดสปริงลงมาอย่างนี้ครับ ก็คือขัน preload ให้ต่ำลงมา เนี่ยแบบกดลงมา ระยะสปริงจาก สองสี่ห้า มันก็ลงมาเรื่อยๆ ยิ่งระยะลงมายิ่งแข็ง พอนึกภาพออกปะอ่า ยิ่งระยะลงมา สมมติเนี่ยอยู่ สองสี่ห้า กดไป สองสี่ศูนย์ มันก็แข็งกว่า สองสี่ห้า อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสปริงมันถูกกดลงมา อึ๊บ แต่ผมกดไม่ไหว อันนี้มันเป็นสปริงแข็งนะครับ ซึ่งโรงงานเขาจะใส่สปริงตัวปกติมาให้ ถ้าเทียบกันก็แบบเห็นชัดเลยครับว่าความใหญ่ของสปริงต่างกันอย่างชัดเจน แล้วก็ตัวเลขที่สปริงก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ อ่า ส่วนการเช็คสปริง การเช็ค preload ก็วัดตลับเมตร นี่เลย อ่า แล้วก็ตัวคอมนะครับ ปรับได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนับให้ดูเลย เดี๋ยวผมลงไปที่ S นะครับ ลงไปที่ S S สิงคโปร์อะ soft อะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลงไป แล้วเดี๋ยวนับให้ฟังนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามสิบ นะ อ่ะ ผมนับให้นะ ตั้งแต่คลิกแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยี่สิบเก้า ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นับไอ้คลิกแรกเป็นหนึ่งนะ ผมก็ตีไปว่า สามสิบ ละกัน ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณนี้ครับ สำหรับ compression อ่ะ เดี๋ยวคืนกลับมาก่อน ผมเป็นคนที่จะนับจาก soft ไปหา high นะ บางคนก็นับจาก high ลงมา soft นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แต่ผมถนัดแบบนี้มากกว่า ผมชอบค่อยๆเพิ่มนะครับ แต่ถ้าแบบใครไม่ถนัดค่อยๆเพิ่มก็เพิ่มให้สุดไปก่อนแล้วค่อยๆลดลงมา อ่ะ ต่อมาครับมาดู rebound ครับ rebound เดี๋ยวผมจะหมุนไป soft ก่อนให้สุด soft เลย แล้วผมจะนับขึ้นไปหา high นะครับ อ่ะ โอเค อึ๊บ อ่ะ แก๊กหนึ่งผมจะไม่นับนะ ต่อไปครับ หนึ่ง เจ็ด เก้า ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีระยะฟรีตรงไหนหรือเปล่านะครับแต่ผมไปประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองประมาณนี้นะครับอ่ะ มันน่าจะมีระยะฟรีของเขาอยู่ซึ่งเราอาจจะนับผิดหรือเปล่าอันนี้ก็ ตอบไม่ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับส่วนหัวด้านล่างอันนี้จะเป็นการปรับเพิ่มความสูงนะครับ อ่าก็เพิ่มได้ประมาณห้ามิลซึ่งบูมจะไม่ปรับจะไม่ปรับเลยว่าที่บูมเอามาคือระยะสองเอ้ยเขาเรียกอะไรสี่สามศูนย์ก็คือระยะเดิมของเจ้า Forza เลยความสูงเดิมซึ่งระยะโหลดเขาก็มีนะครับสี่ร้อยมิลมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าบูมไม่เล่นไม่เล่นงานโหลดนะครับเพราะว่าบูมเป็นสาย touring อ่าโอเคซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะไป รื้อรถนะครับอย่างน้อยที่ต้องมี เขาเรียกอะไรประแจ เบอร์สิบสี่ หนึ่งตัวแล้วก็ถ้าเป็นไปได้สกุไลสั้นครับสกุไลแฉกแบบสั้น แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้ ตลับเมตรเพราะว่าติดตั้งแล้วเราต้องไปเซ็ตนะครับต้องไปเซ็ตนะครับย้ำส่วน ขั้นตอนการปรับ preload นะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้แล้วก็จะมีหกเหลี่ยมมาให้ของเขาเลยอยู่ในถุง นี่นะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปทำกันที่รถอีกทีนึง อ่าเพราะว่าเดี๋ยวบูมต้องไปลอง feeling แบบเดิมๆดูก่อนว่าเออมัน เป็นไงสำหรับห้ามิลที่กดไว้ถ้ามันยังย้วยมันยังยวบผมก็จะกด preload เพิ่มเข้าไป อ่าพอนึกภาพออกปะกดก็คือจากตอนเนี้ย สองสี่ศูนย์มันยังยวบอยู่มันยังยวบอยู่ผมก็ต้องกดสัก สองสามห้าก็คือกด preload ครับ ลงมา สักสองสามห้าอะไรอย่างเงี้ย แต่พยายามอย่ากดเกินยี่สิบมิล พอนึกภาพออกปะ อย่ากดเกินยี่สิบมิลถ้า เกินยี่สิบมิลแล้วแล้วคอม คอมเนี่ย คอมข้างบนเนี่ยก็ไปสักยี่สิบกว่าๆอย่างเงี้ยผมแนะนำ up สปริงก็คือเปลี่ยนสปริงเลยดีกว่าแล้วก็มา re preload กันใหม่ อ่าอันนั้นมันก็จะแบบ ต้องคนเข้าใจนะครับ แล้วก็ระยะโช้คที่ดีที่สุดก็คือ sub tank ตัวนี้ ไม่กระแทกกับลูกยาง พอนึกภาพออกปะแบบจังหวะที่แบบเจอหนักๆแล้ววึบ วึบกดลงไปเนี่ย sub tank ต้องไม่กระแทกกับลูกยางถ้ากระแทก เตรียมโช้คแตกได้เลยครับ ย้ำนะถ้า sub tank ตัวบนกระแทกกับลูกยางเนี่ยถือว่าเราเซ็ตโช้คยังยังไม่สมบูรณ์แล้วก็จะมีกรณีบางคนนะครับ คือเซ็ตแบบแข็งเกินไปโช้คแทบไม่ยุบเลย อ่าระยะที่ผมใช้มาเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับสำหรับการเดินทางกับ Yss เนี่ย ดีที่สุดเลย soft ที่สุดแล้วก็ feeling ทั้งความเร็วเข้าโค้งเข้าโค้งแบกของอย่าง เอ ดี วี ผมที่ขนของสามใบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีคนทรงมีคนซ้อนของเต็มลำระยะที่ดีที่สุดเลยนะครับจากที่สัมผัสมา เหลือ ประมาณเซนนึง ให้ระยะยุบมีเยอะที่สุดความสบายมันอยู่ที่เราแล้ว อ่า แต่ถ้ามันลงไปมากกว่านั้นโอกาสที่ sub tank จะโดนลูกยางมันสูงและโอกาสที่โช้คแตกมันก็จะสูงตามมาด้วยนั่นเองแต่ถ้าระยะยุบลงมานิดเดียว คือเหมือนเราไม่มีโช้คอะ แบบเราจะเสียเงินเป็นหมื่นๆเพื่ออะไรอันนี้ผมแนะนำนะพยายาม set set ให้มัน ใกล้เคียงที่สุดอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ให้มันใกล้เคียงที่สุดให้ระยะยุบได้เยอะที่สุดเท่าที่จะลงไปได้แต่อย่าให้ sub tank กระแทกกับลูกยาง แค่นั้นพออ่าแล้วก็คอมเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า พยายามอย่าเกินนี้ถ้าเกินเนี้ยผมมองว่าโดดมาเอ้ย rebound เอ้ยคอมคอมถูกแล้วถูกแล้ว rebound อยู่ข้างล่างผมเบลอร์นะครับ ถ้ามันเกินนั้นอ่ะ preload ก็ไปยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมิลแล้วมันก็เริ่มเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็โดดมา heavy เลยแต่ถ้าแบบน้ำหนักไม่ได้เยอะจัดจ้านก็ เนี่ยอย่างคลิปเนี้ย บูมจะไม่ได้อัพเพราะว่าผมกะจะทำโปรเจกต์แบบไม่ได้แบกอะไรมากมายเอามาหวดโดยเฉพาะนะครับเอามาหวด เพราะว่ารถที่เราใช้งานแบกอะเรามีอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ก็จะไม่เปลี่ยนสปริงใช้สปริงเดิม โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันสีแดงข้างหลังบูมครับ จริงๆนะครับทุกคน ถ้าแบบเอาง่ายเลยนะมันจะมีน็อตอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าซากุไรผมมันยังสั้นไม่พอนะครับ เนี่ย มันยังสั้นไม่พออะ ลองดูก่อนถ้ามันได้มันจะง่ายมาก ไม่ได้ครับ อ่าถ้าตรงนั้นไม่ได้ครับวิธีสุดท้ายครับที่เราจะทำก็คือ ง้าง พลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้ครับ อึ๊บ แล้วก็ถ้ามีเครื่องมือที่มันเป็นก๊อกแก๊กมันก็จะง่ายนะครับก๊อกแก๊กอะ แบบกึ๊บกึ๊บกึ๊บอย่างเงี้ยครับแต่ของผมไม่มีไง ก็เลยต้องลำบากอย่างนี้ครับ อึ๊บ โอเค มาแล้วครับ อ่า คราวนี้ดึงออกได้เลยนี่ครับชมหน้า แล้วคราวนี้ครับข้างล่าง ข้างล่างง่ายครับ เป็นไง หืม ง่ายกว่าเติมลมก็นี่แหละครับ ถอดโช้คนี่แหละครับ น็อตสองตัวหลุดเลยนะครับ แล้วก็โช้คที่เขาให้มานะครับ เขาจะมีเขียนว่า L กับ R นะครับ L ก็คือฝั่งซ้ายนะครับ แต่มันก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีครับ ถ้าใส่ผิดนะครับ เนี่ย อ่ะ โอเค น็อตบน ผมจะใช้เป็นน็อตเดิม อ่ะโอเค ปึ๊บ เนี่ยนะครับ ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเราไม่ได้ถอดตัวพลาสติก เอ บี เอส นะครับ มันเล็งยากหน่อย อ่ะโอเค ตรงละ เราก็ต้องง้างครับ อื้อหือ แขนซ้ายก็ไม่ค่อยจะมีแรง ตอนนี้ครับ ร่างกายมีกี่อย่างที่ช่วยงานได้ ใช้ให้หมด โอเค เสร็จ สำหรับน็อตตัวบน คือยากสุดแล้วครับ ข้างบนเนี่ย ข้างล่างคือแบบแม่งโคตรง่ายอ่ะ ส่วนน็อตข้างล่างนะครับ บุมจะบอกลา น็อตเดิมสีดำๆแบบนี้ แล้วก็ใช้น็อตจากทางราชาน็อตนะครับ นี่เป็นน็อตสแตนเลสได้เงาเงาผมอยากออกไปดูแบบ top view ของมันมากเลย ว่ามุมมองที่มองเข้ามาข้างรถเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ บูมไม่เคยเปิดใจกับสีแดงขนาดนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เอาอึ๊บอึ๊บเอานิดนึงโอเคไหมโอเคไหมไง เวลาใส่ครับ อย่าเพิ่งรีบยิงนะ ถ้ามันสามารถใส่มือเปล่าได้ก่อนก็ใส่มือเปล่าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบยิง เพราะว่าเผื่อบางทีมันปีนเกลียวอยู่ อ่า โอเค นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการติดตั้งโช้คฝั่งซ้าย ต่อไปครับ สูดหายใจเข้าลึกๆ เราไปฝั่งขวากันครับ อ่า ลื่นแล้ว เหมือนจะไม่ต้องถอดแล้วท่ออะ โอเค สวรรค์ทรงโปรด แล้ว คราวนี้แหละด่านต่อไป อือหือ โอ้ กว่าจะออก แทบว่าแด้ แทบแย่ อันนี้แหละ โอเค อันนี้ครับใช้แรงเฮือกสุดท้าย ในการแหย่ให้ตรง อ่าฮะ อ่า ใส่ได้แล้ว มีแรงเท่าไหร่ใช้ให้หมดครับด่านนี้ และหมดจริง นับถือคนขโมยโช้คเลยวะ มันขโมยไหวได้ไงวะ โอ้ย มือแทบพองใส่น็อตตัวเนี้ย แนะนำครับใช้ปากตาย <laughs> เจแหวนแม่ง ใช้แรงเยอะว่ะเพราะว่ามันคอยงัดกันอยู่ไง ปากตายกับก๊อกแก๊กนะครับแต่ผมไม่มีไง ผมเลยต้องใช้อันนี้ นี่ครับทุกคน ตั้งเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ในที่สุด เสร็จแล้วครับ เป็นไง ฝั่งขวายากสุด แต่นี้เดี๋ยวผมต้องขันเข้าไปอีกนะครับอันนี้ยังขันไม่สุดเด้อเห็นปะเออเดี๋ยวเรามารีเช็คกันอีกทีเมื่อเราติดตั้งโช้คฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับคราวนี้เราก็มาเช็คระยะ preload อีกทีนึงโดยวัดจากสปริงด้านบนนะครับ มองลงมาถึงสปริงด้านล่าง อ่ะของผมตอนนี้อยู่ที่ สองสี่ศูนย์ นะครับ สองสี่ศูนย์ พอเราได้ระยะแบบ ขาตั้งคู่แล้ว คราวนี้นะครับ ถ้า ทำคนเดียวก็ทำได้แต่ ประมาณค่าเอา แล้วก็ไปรอวิ่งอีกทีนึงนะครับ อย่างผมเนี่ย พอผมอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ผมไม่สามารถขึ้นไปนั่งแล้วก็มาวัดเองได้ ผมก็จะประมาณค่าเอา โดยการเอาขาตั้งคู่ลงมา สักครู่ครับ เดี๋ยวเราเอาขาตั้งคู่ลงก่อนนะครับ อึ๊บ อ่า นี่เลย พอตอนนี้ตัวโช้ค ได้ทำการรับน้ำหนัก ของของ body รถนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเช็ค preload อีกทีนึง แต่บูมจะดูให้ อึ๊บว่ามันเหลือเท่าไหร่ สำหรับ preload ห้ามิลนะครับ ที่โรงงานเซตมานะครับ เหลืออยู่ สองสามห้า ตอนนี้ preload ลงมาเหลือ สองสามห้า นะครับ ก็เท่ากับว่า โช้คตัวนี้รับน้ำหนัก body รถแบบ pure ๆไปประมาณอีก ห้า มิล อืม แล้วเดี๋ยวคราวนี้บูมจะ test แบบว่า feeling ที่ rebound เป็น soft สุดนะครับ ก็คือ soft อยู่ที่ตำแหน่งศูนย์เลยนะ นี่จะได้ feeling นี้ นี่ครับ อ่า ตึงขึ้นนะครับ เปลี่ยนแค่โช้ครถตึงขึ้นทันที อึ๊บ คราวนี้ สำหรับบูมอ่ะสำหรับขี่คนเดียวไม่ไม่ได้แบกของผมมองว่า preload สิบมิลเนี่ยถือว่ากำลังดีแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้แบบ ยวบย้วยจนเกินไป แล้วก็ถือว่า มันมันมันโอเคนะ แต่ถ้าแบกกว่านี้อาจจะต้องมาไล่ preload เพิ่มไปอีกสำหรับบูมอ่ะบูมคิดว่าตอนเนี้ย สองสามห้า ถ้าบูมไม่ได้แบกของ ผมถือว่าโอเค เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับ com ยังไม่ได้ปรับ rebound เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดู feeling rebound ที่ Yss GTX ให้กับเรามานะครับ บูมจะเพิ่มไปสัก ยี่สิบ อ่ายี่สิบเลยแล้วกัน สาม สอง เริ่มนับคลิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ยี่สิบ อึ๊บ มา คราวนี้มาลองดู feeling กันนะครับ ว่า ยี่สิบ เนี่ย ของ GTX feel มันจะเป็นแบบไหน อึ๊บ โอ้โห ประมาณนี้ครับ บูมไม่มีแรงกดด้วยแหละ <laughs> เออ อ่ะ เนี่ย บูมแนะนำนะสำหรับใครที่เป็นสายขับไวๆ rebound สัก สิบ สิบ สักเท่าไหร่ดี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยกำลังดีนะครับสำหรับกรณีแบบลากยาวๆ เพราะว่าจังหวะเวลามันยุบลงมาเยอะๆ มันมันจะคืนตัวแบบช้า อ่า ผมเลยแนะนำสัก สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้ แต่ถ้า ไม่ได้ขี่ ความเร็วสูง ผมแนะนำลดมันลงมาหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันจะให้ feel แบบกระด้าง กระด้างจนแบบเรา ถือว่ามันแข็งขึ้นมาในระดับนึงเลยนะครับ เนี่ยแค่บูมปรับ rebound ขึ้นมาเนี่ย รู้สึกเลยว่า เห็นปะ อ่ะก็ประมาณนี้ คราวนี้คอมนะครับ คอมอ่ะบูมจะอยู่ประมาณ สำหรับอันนี้คือมันตึงแล้ว บูมเลยเอาไว้สักแปดก็พอครับ ตอนนี้ผมถือว่ามันตึงแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราไปออกทริปแล้วเราค่อยไปปรับอีกทีนึงนะครับ ส่วนใครที่จะขัน preload นะครับ จะคลายหรือจะเพิ่ม เวลาคลายก็คือถอยออกนะครับ ขัน ขันเหมือนเราขันสกุไลอ่ะ ขันซ้ายก็คลาย ขันขวาก็เข้าครับ อย่างอันเนี้ยเขาจะมีแท่งๆแบบนี้มาให้ เนี่ยเราก็เสียบเข้าไป แต่ก่อนที่เราจะหมุนนะครับ เอาหกเหลี่ยมอ่ะที่เขาให้มา มันจะมีหาต้องหาก่อนนะครับว่าหกเหลี่ยมอ่ะมันอยู่รูไหน เราต้องไปคลายก่อนครับ ถ้าฝืนขันไปเลยเดี๋ยวเกลียวเสียนะครับ เดี๋ยวเกลียวตัวเนี้ยเนี่ย จะเสียนะ ต้องคลายหกเหลี่ยมออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขัน และเวลาขันนะครับ วัด ซ้ายขวาเท่ากัน และต้องขันครับ แนะนำคำคู่ คำคู่ขันนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมตัวช่วยนะครับ ต้องมีในการเซตมันนะครับ แต่สำหรับบูมบูมมองว่า เนี่ย preload ที่ลงมาเหลือ สอง สาม ห้า ตัวเนี้ยเพียงพอ หรืออาจจะแข็งไปด้วยซ้ำ อันนี้เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งอีกทีนึง และเวลาบูมจะเช็คโช้คนะครับ บูมจะเช็คเนี่ย คราบน้ำมันนะครับ มันจะมีเป็นขีดบอก นี่ครับ แบบยุบไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่าให้ sub tank ตัวนี้ วูบลงมากระแทกลูกยางนะครับ ห้ามเลยนะครับ เหลือสักเซนนึงอ่ะกำลังสวยนะครับ เดี๋ยวบูมต้องไปวิ่งเซตอีกทีนึง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ GTX ตัวใหม่จากทาง YSS นะครับ สีนี้เป็นไง กับสีแดง อืม อ่ะ โอเคครับทุกคน รับกัน สอง ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร จากทาง YSS Thailand ครับ สุดยอดเลยครับทุกคน ไม่คิดว่าจะมานั่งประกอบรถเองขนาดนี้ จานดิดหน้า เบาะแล้วก็โช้คตอนนี้บูมทำการติดตั้ง มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดูดี ดูดีขึ้นไหม โอ้สุดยอดสุดยอด สนุกดีนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างก็อย่าหาทำนะครับ โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการติดตั้งแล้วก็รีวิวคร่าวๆสำหรับ YSS GTX นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งเซตกันอีกที ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ